สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็คลิปนี้นะครับผมได้นำสูตรดับหน่วยบน 5 สูตรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็วันนี้นะครับเรามาดูดับสูตรดับหน่วยบน 5 สูตรนะครับท่านผู้ชมครับที่ผ่านมาทั้ง 5 สูตรนั้นดับเอาอยู่หมดเลยนะท่านผู้ชมทั้ง 5 สูตรนะครับ สูตรแรกนะครับท่านผู้ชมใช้ร้อยบนบวก 2 สูตร 2 ใช้ 11 คูณ 3 สูตร 3 ใช้ 10 บน คูณ 10 ล่าง แล้วก็บวก 3 สูตร 4 ใช้ร้อยบนคูณ 3 บวกหน่วยบนบวก 1 สูตรที่ 5 นะครับใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนบวก 10 ล่างคูณ 2 บวกหน่วยล่าง บวก 6 ครับ ใช้สถิติงวดที่ออก 905 นะท่านผู้ชมมาเป็นตัวคำนวณนะ ก็สถิติทั้ง 5 สูตรนะท่านผู้ชมมีอยู่สูตรหนึ่งที่เขาเพิ่งหลุดงวดก่อนหน้านะท่านผู้ชมนะแค่งวดเดียวที่เหลืออีก 4 สูตรนั้นเขายังเดินดีนะครับ เรามาดูสถิติทั้ง 5 สูตรกันนะครับทั้งหมด 30 งวดนะท่านผู้ชมนะ 30 งวดนี่ก็มีอยู่สูตร 2 นะสูตรเนี้ยครับ ที่เขาหลุดงวดก่อนหน้านะท่านผู้ชมแต่ล่าสุด เขาก็กลับมาเดินต่อนะท่านผู้ชมเขาไม่หลุดซ้ำนะครับ สถิติถือว่าดับเอาอยู่นะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาทั้ง 5 สูตรนะ เนี่ยครับ มีสูตร 2 เท่านั้นที่เขาเพิ่งหลุด นะ แค่งวดเดียวนะท่านผู้ชมนะจากนั้นมาเขาก็ ดับเอาอยู่นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับออก 598 นะ ก็คือดับ 6 สูตร 1 ดับ 6 ผ่านสูตร 2 ดับ 6 ก็ผ่านสูตร 5 สูตร 3 ดับ 5 ก็ผ่านสูตร 4 ดับ 4 ก็ผ่านนะท่านผู้ชมแล้วก็ สูตรที่ 5 ดับ 9 ก็ ดับผ่านนะเอาอยู่หมดเลยนะทีนี้เรามาคำนวณงวดที่ 2 พฤษภากันนะครับท่านผู้ชมสูตรแรกนะร้อยบนก็คือ5บวก2นะท่านผู้ชมใช้5บวก2ก็คือสูตร 1 ได้ดับ 7 นะครับ สูตรที่ 2 ใช้ 10 1 10 1 ก็คือ 2 นะ2คูณ3ก็ได้ 6 สูตร 2 ได้ดับ 6 นะครับ สูตร 3 ใช้ 10 บนคูณ 10 ล่างนะครับ9 7 63 นะท่านผู้ชมนะก็คือ3บวก3ก็ได้ 6 นะ 3บวก3อันนี้ได้6นะ ก็ดับสูตร3นะครับดับหน่วยบนสูตร3ดับ6ทีนี้เรามาดูสูตร4นะครับร้อยบนคูณ3ร้อยบนก็คือ5 5 35นะครับ บวกหน่วยบนก็คือ8บวก1นะครับ อันนี้1บวก8ก็ได้9อันนี้ก็ได้5 9บวก5ได้14นะครับท่านผู้ชมดับ หน่วยบนสูตร4ดับ4นะครับ ทีนี้เรามาดู สูตรที่5นะครับ ร้อยบนนะร้อยบนก็คือ5 5บวก8นะหน่วยบนก็คือ8 10ล่างบวก10ล่างคูณ2 10ล่างคูณ2 10ล่างก็คือ7 2 14ท่านผู้ชม7 2 14บวกหน่วยล่างก็คือ9บวก6คงที่9บวก6ก็ได้5 8บวก4ก็ได้2อันนี้ก็ได้5 5บวก5ได้0ท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นดับ หน่วยบนสูตรที่5ดับ2นะครับ ดับหน่วยบนสูตรที่5นะท่านผู้ชมดับ2เพราะฉะนั้นสูตรดับ หน่วยบน5สูตรงวดนี้นะ ดับ7ดับ6ดับ6ดับ4แล้วก็ดับ2นะครับ ก็คือดับ2 4 6 7ท่านผู้ชมดับ4ตัวนะครับท่านผู้ชมดับหน่วยบนทั้ง5สูตรนะทีนี้ผมมีข้อมูลเพิ่มเติมให้กับท่านผู้ชมอีกนิดนึงนะครับเพื่อนำไปใช้ประกอบในการตัดสินใจในการนำที่จะนำสูตรไปใช้นะท่านผู้ชม สูตร1สูตร2สูตร3สูตร4นี่ผมมั่นใจว่าดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมทั้ง4สูตรนะครับ แต่ทีนี้มันมีสูตรที่5ท่านผู้ชมเนื่องจากว่า ดับหน่วยบนสูตร5เนี่ยมันไปชนกับเด่นหน่วยบน ของผมก็คือ2นะชนเต็มๆเลยซึ่ง2เด่น2งวดนี้หน่วยบนนะท่านผู้ชมหลักหน่วยบนเด่นมากนะท่านผู้ชม ผมให้เด่นหน่วยบนก็คือ1 2 3นะครับ แค่3ตัวเท่านั้นท่านผู้ชม แล้วก็ล่าสุดที่ผลคำนวณสูตร เด่นบนเนี่ยเกือบจะ 100% เต็มแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเหลือเด่นจริงๆแค่2ตัวเท่านั้นท่านผู้ชมหลักหน่วยบนนะครับงวดนี้ของผมนะตามสูตรผมนะ คือเด่น2กับ3แค่2ตัวเท่านั้นท่านผู้ชม2กับ3เด่นหน่วยบนของผมงวดนี้นะและบังเอิญว่าสูตรเนี้ยดับหน่วยบนนี่มันไปชนกับ เลขเด่นก็คือเลข2นั่นหมายความว่าเหลือแค่3หลักหน่วยตัวเดียวซึ่ง คือ2กับ3นี่มันเด่นพอๆกันเลยท่านผู้ชมผมก็ยังไม่อยากตัดสูตรใดสูตรหนึ่งไปนะครับ ก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเลยโดยเฉพาะสูตรดับหน่วยบนสูตร5นะท่านผู้ชมนะที่ดับ2นะ ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับสูตรนี้ผมเป็นห่วงสูตรนี้แค่สูตรเดียวแค่นั้น กลัวมันไปชนกับเด่นหน่วยบนนะ หน่วยบนสรุปก็คือเด่นมากๆ2กับ3เท่านั้นนะท่านผู้ชมงวดนี้นะ ตามความมั่นใจแล้วก็ตามสูตรของผมนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้ผมจะนำเด่น10แต้ม10หน่วยบน6ตัวและ แต้มดับ10หน่วยบน6สูตรได้ครับท่านผู้ชมเพิ่มมาให้อีก3สูตรนะ สูตรเก่า3สูตรแล้วก็สูตรใหม่อีก3สูตรสูตรดับ10หน่วยนะครับแต้ม10หน่วยดับ6สูตรท่านผู้ชมพรุ่งนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับท่านผู้ชมครับ ก็สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้พรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับ